มาคมสันวันนี้เราจะในระหว่างเชฟทำเนี่ยผมจะหัดให้อ้วนนี่ร้องเพลง
เออ
อย่างเช่นเอาเอาเพลงเราดีกว่าบอกผมเป็นผัวว่าอะไรคือแตก
เอา
บอกบอกมีผัวหัวไอ้คือแตกลอง
บอกบอก
บอกบอกพูดดีบอกถูกไหม
บอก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 
บอก
ไม่ถูก
เอาแก้ว เอาแก้วเอาไหมเอาไหม
บอกสิ
บอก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 
อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ
บอก
ไอ้เหี้ยเขาตบหัว
ไอ้เหี้ยกู
ตามมุกเขาตบหัว
ใช่ไหมไอ้มันไม่ได้ดูไงมันมันบอกว่าไงบอกบอก
เออนี่นี่
บอก
บอก
นี่ได้ได้
บอก
บอกแต่ยังมาบอก
ตบหัว เดี๋ยวแม่งจะบ่อยากลอง
ตบมือห่างดังบอกบอก
มึงคิดบอกเขียนตามคำบอกพูดสิ
เขียนตามคำบอก
เออนี่ได้ได้ได้เออ
อ่ะบอกตรงนี้เลย อ่ะร้องเลยบอกบอกผม
บอกบอกมีผัว
บอก
มึงลองเป็นคำนี้บอกว่าไม่ผัว
บอกบ่มี
บอกบ่มีผัว
บอกบ่มีผัว
ถูกไหม
บอก บอก
อันนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวหัดให้ดูหรอก อยาก